สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านพบกับผม Deathmatchz Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เป็นอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับ ลูกอมดาววันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ Golden Grace นะครับนิโคครับ เพื่อนๆที่ถูกปลุกก็มานะครับแล้วจะมีโดนก๊อปปี้ ราชาบริจาคครับ แล้วก็เจ็ต Double Wing ครับ ส่วนการ์ดอื่นๆก็จะมี การ์ดเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้านะครับ สาวน้อยโซฟีนะครับ ไอดอลซันนี่นะครับ จี้ก็จะมีประมาณว่า เครื่องขยาย กาวิดี ตามไม่เคลื่อนย้ายนะครับ แกนแม่เหล็กโลหะนะครับ เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หุ่นยนต์ ฟองสบู่นางฟ้านะครับ buff นี่ก็จะมีอยู่สองอันนะครับ จะมีเป็นเหมือนกันนะฮะ 2G นี้ G buff 2อันนี้จะเป็นเหมือนกัน แต่ถ้าซื้ออันที่2เนี่ยมันจะราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น2เท่าเท่านั้นเอง ส่วน ตัวละครที่น่าจะเอานะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็เล็งตัวนี้เลย นิโคครับ เป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วมั้งผมว่านะ มันน่าจะโอเคที่สุดละ เพราะว่า หลายคนก็อยากได้เนาะ ส่วนตัวนี้ความสามารถก็ยัง ไม่ค่อยโอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูความสามารถก่อนเนาะ ความสามารถของตัวใหม่เนี่ย ดูแล้วยังไม่ work เท่าไหร่ครับ ความสามารถแรกของเขาก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 50% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 และ เลือกย้ายทันทีภายในแถว และหลังจากนั้นทอยเต๋าอีกครั้ง ไม่มี effect double ความสามารถที่ 2 ก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 50% ย้ายทันทีภายในแถว เมื่อไม่แสดงผลเติบโต 5% เมื่อจบ turn โอกาส 60 ติดตั้งกับดักสปริง อ๋อ มันมีกับดักสปริงมาให้ด้วยตอนจบ turn ก็เหมือนแบบ มีที่กับดักสปริงใส่ไว้ให้ในตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ว่ามันไม่ว้าวอ่ะ skill มันอะ ถ้าให้เพื่อให้ผมเลือกนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆควรที่จะเอาลูกอมดาวตัวนี้มากกว่า นิโคครับ 70,000 ราคาก็แรงไหมก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ เพราะก่อนผมจะแลกเนี่ย ผมมีอยู่ประมาณ 55,000 แต่ผมไปเอา จี้ตัวนี้มาครับ เนี่ยครับ ตาไม่เคลื่อนย้ายครับ เพราะว่าผมไม่มีนะ ตาไม่เคลื่อนย้าย ผมไม่มีกับตัวนี้อีก ตัวนี้ก็ดีนะ นอกนั้นผมมีหมดละ อันนี้ไม่ค่อย work ครับ ไม่ควรที่จะมานะฮะ สำหรับผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วน orb นี่เอามาสุ่มสัก 5,000 นะ เพราะว่ามันมีโอกาสได้ orb ที่แบบ โอเคเลยอะเดี๋ยวพาไปดู orb option ของมันโอเคมากเลยนะ นี่ครับ ออฟของมัน เนี่ยมันจะมีประมาณเนี้ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยมีโอกาส 20% ยกเลิก skill คือยกเลิกทุกอย่างอะ โอกาส 20% เนี่ยสุดยอดเลย นะแล้วก็จะมีตัวนี้นะ หลบ นี่ ออกเกาะเนาะ ที่น่าสนใจนะ ผมได้อะไรมานะผมได้ double มั้ง ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่เนาะกับอันนี้ <coughs> ส่วน ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปหามาจากไหนนะครับก็มันจะมี quest กิจกรรมส่งใบ clover นะครับสีทองนะครับส่ง10คนจะได้20เพชรเนาะ แล้วก็ส่งไอ้เจ้าดอก clover สีเขียวเนี่ย จะได้อีกเพิ่มอีก5นะกดไลค์เพิ่มอีก2นะ ก็จะประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่พอก็ไป เปิดเอากุญแจเปิดก่อนแล้วก็ไปเปิดเมกาแจ็คพอต50เพชรนะครับ ส่วนตัวใหม่นี่ผมไม่แนะนำให้เอานะครับ แนะนำข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับ มันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่อ่ะ อีเวนต์นี้ก็ผมไม่เอานิโคเพราะว่าผมมี2ตัวนะครับเห็นไหม ผมมี2ตัวเลย ผมได้จากอีเวนต์ครั้งแรกที่มันมา แล้วก็อีเวนต์ล่าสุดที่มันมาก่อนหน้าลูกอมดาวเนี่ย พอดีไม่ได้ตั้งใจจะหานิโคนะพอดีมันไปตั้งใจจะไปหาไอรีนนะแต่มันไม่ได้ขาดเสื้อตัวเดียว ก็เลย ได้นิโคมาเฉยเลยก็เลยเอามาเล่นคู่ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ใน map อะไรนะ arena ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ